มือปรบมือ
คนไทยคนแรก
คนไทยคนแรก
เราพูดว่าอะไรเราพูดว่าอะไร
พูดว่าอะไรก็จำไม่ได้
แล้วเป็นคนใหม่ยังเนี่ยปีใหม่อ่ะ
น่ารักอยู่แล้วไม่ได้พูดไปเรื่อยตั้งใจตลอด
เป็นเหมือนแรงบันดาลใจของคนหลายๆคนนะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของผมด้วยในบางเรื่องนะก็
เรื่องไหน
ฮะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังจบก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
พี่โอตลอด พี่โอตลอดฮะ
อันไหนบ้าง
ทุกอันหมดเงินไปแบบล้านกว่าบาท
เช่น ถ้าโกหก
ไม่มีคำว่าโกหก
วันนี้วันเด็กห้ามโกหก
แค่พูดไม่หมดเนาะ
พูดไม่หมดเฉยๆยังไม่เห็นได้เลย
การปีใหม่ลูก
ใช่ไม่ได้เหมือนกัน
บ้านพร้อมที่ดิน
ผมแพลนว่าผมจะซื้อเลโก้ให้พีพี เพราะว่าพีพีเขาจะ ได้ โตสักที
มีสมาธิโฟกัส
มีสมาธิโฟกัสใช่ ใช่
กล่องแดงกล่อง
ไหนอะ
แล้วไหนปีนี้อ่ะ
แดง
ฮะ
แล้วไหนปีนี้อ่ะ
รู้ได้ไงว่าไม่มี
ไม่มุดเดิมใช่ไหมไม่ถุงแดงกล่องแดงใช่ไหม
ไม่ เพราะว่าพีพีเขาติดสัญญาแบรนด์ดังระดับโลก
ให้ไปเขาแล้ว
ได้เดี๋ยวซื้อให้เลยอยากได้อะไร
ฮะ
เดี๋ยวซื้อให้เลย
อยากซื้อให้เลย
พูดตรงนี้เลยเดี๋ยวซื้อให้เลย
ได้
อะไร
แล้วก้อน ซื้อให้หน่อย
เราได้เป็นเจ้าของห้างนี้อยู่แล้ว แค่เราไม่รู้ตัว
เฮ้ย ยังไงอะ
ยังไม่ คุณพ่อคุณแม่ไม่เปิดเผย
ใช่เป็นแบบเป็นความลับ
เหรอ
ไม่เคยดูข่าวหรอ
นี่
ข่าวอะไร
เออเพิ่งมาเฉลยไงว่าตอนหลังแบบที่บ้านแบบเป็น billionaire
อยากได้เลโก้ไหมเดี๋ยวซื้อเลโก้ให้
ได้อยากได้ซื้ออะไรก็ได้ซื้ออะไรอ่ะหนูก็รับไปหมดแหละพี่ ความหวังดีเขาหนูไม่เคยแบบ
ปฏิเสธ
คนเราก็เปลี่ยนทุกวันเลยครับพี่
พี่แต่เราบอกเมื่อปลายปีที่แล้วว่าเราจะ New Year New Me นะ
ใช่ครับ
รับจบ
ใช่ใช่
พี่เขาก็เปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆวันอยู่แล้วฮะ
เขาสุขุมขึ้นไหมคะเขาบอกปีนี้เขาจะ
อะไรนะ ไม่ใช่ส่วนนี้ฮะส่วนนี้ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ส่วนนี้
ปีนี้ไม่มีเลยเหรอ
สุขุมอาจจะเป็น inner ไง อาจจะแบบใจเย็นลงเป็นคนนิ่งขึ้น
โอ
ตัดสินใจ้แบบละเอียดขึ้น